สวัสดีครับผมก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับวันนี้สิ่งเดียวที่จะต้องกลับมาถึงบ้านปุ๊บต้องทำเลยก็คือการเปิดถุง Shopping นั่นเอง ก็ตอนเช้า ก่อนกำลังจะออกจากบ้านไปฟิตเนส บุรุษไปรษณีย์มาพอดีเลยนะฮะก็เอาของจาก ที่สั่งไปจาก StrawberryNet มาให้นะครับผม ก็ นะแอบสะอึกนิดนึงก็บอกรู้เลยว่า <laughs> ไอ้กล่องนี้มาถึงมันต้องเป็นอีบ้านนี้แน่ๆก็ ซื้อบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอก็ไม่มากนะแค่25 ครั้งเองอะไรประมาณนั้นก็ คนแต่ว่าบุรุษไปรษณีย์คนนี้น่ารักนะครับเมื่อวานก็มีแบบของมาส่งอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราไม่อยู่บ้านเงี้ยเขาก็แบบทักว่าเอ๊ะทำไมแบบเมื่อวานไม่อยู่บ้านหรอแบบเขากดออกตั้งนานอะไรเงี้ยยังไงเดี๋ยวแบบโทรไปแจ้งนะเดี๋ยวเขาจะเอามาส่งให้ก็แบบ ไปรษณีย์น่ารักน่ารักนะครับแถวบ้านไม่เคยมีปัญหาเรื่องไปรษณีย์เลยแบบได้ของตลอดแบบไม่เคยหายไม่เคยเสียหายอะไรด้วยเนาะก็นับเป็นบุญของเรานะครับที่ได้ คนที่ทำงานไปรษณีย์ดีๆมาอยู่ในเขตเรานะครับก็ ไม่เคย complain เรื่องไปรษณีย์อะไรเท่าไหร่เลยส่วนใหญ่จะโอเคนะครับผม ก็ วันนี้ จะคุยอะไรดี เพราะวันนี้รู้สึกว่าแย่งคุยไปเยอะแล้ววันนี้ไปที่สยามพารากอนมาครับก็คือหลังจากไปฟิตเนสเสร็จปุ๊บก็ไปที่พารากอนมีงานของพี่ฟุกกับพี่มดนะแล้วก็น้องมะนาวคอสเมเนตที่ว่าอาจจะเป็นกิจกรรมของชิเชโดนะตัวไวลูเซนที่ดึงเอาแฟนๆของทั้งพี่มดพี่ฟุกอะครับไปทำกิจกรรมกันก็ไปนั่งดูฮาแบบปล่อยมุกกันเรี่ยราดมากอะไรอย่างเงี้ยชอบรู้สึกว่าเป็นเวิร์กช็อปที่แบบสบายดีอะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่เครียดแบบแต่งหน้าไปก็หยอดมุกไปเรื่อยๆคืออย่างนี้เราว่า work เราว่าชอบทีเดียวนะแล้วก็ ไปเจอ ห้ามบอกว่าพี่ <laughs> ไปเจอคุณเบนซ์ เรียกว่าเบนเฉยๆก็ได้ละกันไม่เรียกพี่เบนนะครับก็เจอเบนเจอไตเติ้ลนะครับแล้วก็เจอน้องบอยอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ได้อะไรกลับจะแบบว่าให้ของขวัญอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะกินอะไรนิดหน่อยแล้วก็กลับบ้านอะไรประมาณนั้นไปไปมา <sighs> รู้สึกว่าเราไปแย่งเขาคุยหมดเลยคือไปนั่งกันเสร็จปุ๊บกินขนมเราเลี้ยงเค้กเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็แบบ ไม่รู้อะไรคือแบบถามจากเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งรู้สึกจะเป็นตัว Lancôme Visionnaire ว่าแบบactive ingredient เป็นยังไงไหลไปเรื่อยแบบยาวเป็นชั่วโมงเลยนะแล้วอีนี่พูดอยู่คนเดียวเราก็แบบฉันพูดรู้สึกเกรงใจก็เหมือนกันว่าแบบเหมือนเรามาแย่งเขาพูดหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นเป็นชั่วโมงเลยอะ ไม่ใช่ชั่วโมงเดียวเกือบ2 ชั่วโมงได้เป็นอะไรที่แบบแย่แล้วฉัน ก็นะมีคนบอกว่าเราหยิ่งแบบว่าอีนี่แบบพูดไม่จา <laughs> แบบว่าแกไม่ได้รู้จักฉันจริงหรือไม่อย่างน้อยแกก็ ไม่ได้สนิทกับฉันขนาดนั้นโอเคป่ะอะไรเงี้ยมั่นใจนะคะว่าอยากให้มีประเด็นอีนี่ไม่เคยหุบปากนะครับผม แต่วันนี้ก็เป็นวันที่สนุกอีกหนึ่งวันเปิดกล่อง Shopping กันดีกว่า ก็ คราวนี้ ก็เผอิญว่าสั่ง StrawberryNet ไปนะครับ เป็นช่วงที่มันมี Fragrance มาลดราคาน้ำหอมอยู่แล้ว แล้วในช่วงตอนนั้นนะมันมีลดเพิ่มอีก 10% สำหรับน้ำหอมทุกชิ้น ดังนั้น สมมติว่าปกติน้ำหอมชิ้นที่ซื้อมาลด 50% อยู่แล้วใช่ปะมันก็จะลดเพิ่มอีก 10% แล้วเป็น Loyalty Plus คือเป็นลูกค้าชั้นดีนะครับ สั่งเกิน 20 ครั้งขึ้นไปได้ลดเพิ่มอีก 10% แล้วก็ 3 ชิ้น ต่อครั้งนะครับ ก็จะได้ลดเพิ่มอีก 5% รวมๆแล้วก็แบบโอ้แม่เจ้า จากน้ำหอมราคาเต็มประมาณ 5,000 กว่าบาทเลยแค่แบบ 2,000 อะไรอย่างเงี้ยก็ โอเคอยู่นะอะไรประมาณนั้น ก็มีคนถามว่าเอ๊ะสั่งมาแล้วโดนภาษีไหม จะบอกว่า สั่งมาจากเว็บผลไม้นี้ไม่เคยโดนเลย เพราะว่าเขามีเหมือนกับเป็นเอเจนต์ในไทยอะครับน่าจะเป็นตัวแทนเนาะ เหมือนกับรับของแล้วส่งพัสดุเป็น EMS ในประเทศมาต่อให้อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมันจะโดนภาษีหรือไม่เขาก็คงไปจัดการกันเองแหละ แต่เราไม่โดนภาษีนะทีนี้มันไม่ใช่ทุกประเทศที่มันจะมีแบบนี้คิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะบางประเทศก็เห็นมีคนบอกว่าโดนภาษีกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนโยบายเขาเหมือนว่าจะไปเคลมภาษีได้หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วล่ะแต่ยังไงไปติดต่อกันเอง แต่ว่าสั่งมาในประเทศไทยไม่เสียนะครับ ส่วนว่าเว้ยของแท้ไหมอะไรไหมบอกแทนไม่ได้ คือสั่งมายังไม่เจอของปลอม แต่ไม่สามารถที่จะรู้ว่าจริงๆว่าทั้งหมดนั้นเป็นของแท้หรือเปล่านะ แต่ของเก่ามีแน่นอนขอบอกไว้เลย เพราะว่า บางตัวอย่างเงี้ย อย่างเช่นอย่างที่เรารู้จักดีๆหน่อยอย่างแบรนด์คลินิกอย่างเงี้ยคือใช้มาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหาอะไรประมาณนั้นใช่ปะตั้งแต่อย่างวัยรุ่นตอนนี้กูแก่แล้ว ก็ มันก็จะเป็นแบบมีตั้งแต่รุ่นที่แบบมันเลิกผลิตมานานมากแล้ว แต่ก็ยังขายอยู่อะไรเงี้ยครับอันนั้นไม่ต้องบอกเลยโคตรเก่าเลยอะก็แบบ เราก็ไม่เอาทิ้งด้วยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้กล่องใหญ่มากมีอันนี้หนึ่งกล่องละ มีอะไรเนี่ย โอ้โห เขาแพ็คมาดีมากต้องดู เป็น โฟมกันกระแทกอย่างดีนะครับ อันนี้เคยคอมเมนต์เขาไปแล้วนะว่าเรารู้สึกว่าเหมือนแบบไม่อยากให้คุณใช้โฟมเลย มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบไม่ค่อยดีต่อสิ่งแวดล้อมนะ น่าจะมีวัสดุกันกระแทกอื่นๆที่เหมือนกับแบบว่าแบบเป็นกรีนกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าจะเอาไปปรับปรุงดูนะคะแต่2 ปีที่แล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้น ถ้าทางจะสั่งเอาไว้เยอะจัดนะครับ ก็มีอันนี้อีกหน่อย หมดแล้ว ต้องสั่ง3ชิ้นเนี่ยครับจะได้เหมือนกับแบบว่าลดเพิ่ม 5% แล้วที่ สั่งน้ำหอม2ชิ้นแล้วมีสกินแคร์1ชิ้นเพราะว่าถ้าเกิดสั่งแต่น้ำหอมอย่างเดียวอะนะ3ชิ้นเลยอย่างเงี้ยเขาจะคิดค่าขนส่งเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับของราคาสินค้าแต่ถ้าเกิดคุณ add กะโหลกกะลาสกินแคร์อะไรก็ตาม1ชิ้นเนี่ย คุณก็จะได้ส่งฟรีดังนั้นสมมุติว่าอันเนี้ย มันประมาณสมมติว่า 6,000 ใช่ไหมคุณเสียค่าขนส่งเพิ่มอีก 4% ก็คือ 600 เราไป add skincare อะไรก็ได้ประมาณสักเหมือนแบบว่า300 400 หรือ 500 ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าได้ส่งฟรีเหมือนกับแบบว่าเหมือนได้ของมาเพิ่มอีกอันหนึ่งคือถ้าเกิดคุณไม่สั่งอันนี้คุณก็ต้องเสียเพิ่มอีก600ดีๆโดยที่เหมือนกับแบบก็ไม่ได้ของอะไรเพิ่มก็มันก็มีวิธีคิดแบบนี้ได้แหละนะคะปูเป้ก็ทำแบบนี้นะ ขอบอกว่าไม่ได้ตังค์สักบาทนะครับจาก StrawberryNet เสียตังค์ให้มันด้วยนะครับแต่ว่าเราได้ค่าแบนเนอร์จากเขาไงแต่เราก็เสียตังค์ให้เขามากกว่าค่าแบนเนอร์ซะอีก โอเคมาแกะเอากล่องเลยกันก่อนเลยละกัน ลืมไปแล้วว่าสั่งอะไรไป สั่งน้ำหอมแหละแต่จำยี่ห้อจำอะไรไม่ได้ละ ก็มีคนถามว่า มีน้ำหอมเยอะแยะเลยใช้หมดเหรอไม่หมด บอกเลยนะว่าไม่หมดเราจะสั่งทำไมเยอะแยะไม่รู้ฉันอยากสั่ง เรื่องของฉัน อะไรประมาณนี้ใช่ไหมถึงขนาดว่าเหมือนว่ามีคนถามเราด้วยนะว่าเอ๊ะปูเป้ทำงานอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยถึงได้ Shopping นู่นนี่นั่นโน่น วันนี้เพิ่งบ่นเรื่องนี้ในโต๊ะไปเองเพราะว่า อยากจะบอกว่าเราทำอะไรเยอะมากคือบางวันฉันก็ไปเป็น BA หน้าร้านถ้าเกิดสมมติว่าเขาคนขาดก็ได้เป็นค่าพาร์ทไทม์ไปบางวันก็ไปอยู่เบื้องหลัง เป็นที่ปรึกษานู่นนี่นั่นโน่นอะไรก็ว่ากันไปบางทีฉันก็ไปเป็นวิทยากรไปเป็นนู่นไปเป็นนี่ไปเป็นแบบแขกรับเชิญในรายการก็มีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นโน่นบางวันก็นั่งนับเงินสบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะธุรกิจที่บ้านก็มีอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แค่ บล็อกมันก็มีรายได้แค่ดูแบนเนอร์ข้างๆก็น่าจะเห็นเราไม่จำเป็นต้องบอกว่าได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วถามว่ามันสำคัญอะไรตรงไหนที่ว่า ฉันจะทำงานอะไรมันไม่ได้สำคัญอะไรเลยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งที่เรานำเสนอไปหรอคือความรู้มันก็คือความรู้ปะ fact ก็คือ fact ปะไม่ได้สำคัญว่าฉันจะได้รายได้มาจากไหนหรือว่าทำงานอะไรซะหน่อยรู้ไปแล้วชีวิตเธอดีขึ้นหรือเปล่า แต่รู้ไปทำไม เอาเป็นว่านะครับ อาชีพอะไรก็ตามถ้ามันสุจริตทำไปเถอะได้เงินมาถ้าไม่เก็บยังไงก็หมดนะครับปูเป้ได้เห็นช็อปกันจุยกระจายขนาดนี้เนี่ยรู้ไหมว่าเก็บสะบั้นหันแหละเหมือนกันแล้วก็มีการแปลงทรัพย์สินเป็นทุนนะครับคือบางอย่างคือ Shopping มารู้หรอกว่าไม่ได้ใช้ยังไม่ได้เปิดด้วยซ้ำนะแบบ skincare แค่แบบแค่อยากซื้อเป็นการ therapy นะแล้วถึงเวลาเสร็จปุ๊บ ผ่านไป6เดือนอยากได้ของนู่นอยากได้ของนี้อ่ะของนี้ยังไม่ได้เปิดใช้ก็ขายต่อในราคาที่เหมือนแบบมันถูกมากๆแต่เราก็ไม่ขาดทุนเพราะว่าเราก็มีวิธีของเราที่เหมือนกับได้มาในราคาที่แบบก็คุ้มค่าอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ปะ ก็ นอกเรื่องเอามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ เป็นน้ำหอมยี่ห้อ ตอนนี้ไม่อยากจะบอกยี่ห้อเลยเพราะว่าเราไม่รู้จักดีไซเนอร์ไงด้วยความที่ว่าเป็นคนที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องแฟชั่นเท่าไหร่เอาเป็นว่าเป็นยี่ห้อนี้ละกันครับอ่านออกแค่ว่า John Varvatos หรือเปล่าก็ไม่รู้ขออภัยถ้าเกิดออกเสียงผิดนะครับ อันนี้ เนาะ ค่ะ แล้ว แพ็กเกจก็ดูดีทีเดียว มีเป็นถุงผ้ากำมะหยี่มาให้ด้วยแรปจะไม่มี น้ำหอมนะครับ จะเป็นอย่างนี้ ผู้หญิงมากๆอ่ะ แต่ว่าใน accord ในกลิ่นที่ในเว็บที่ไปดูใน Fragrantica นะครับเขาบอกว่ามันหอมดีก็ <laughs> ซื้อคนงานไม่รู้ว่ามันลดราคา แล้ว accord มันน่าจะเป็น accord ที่เราชอบคือเป็นพวก fruity floral เนี่ยขอลองกันนะ เป็นกลิ่น floral มาเป็นหลักครับ แล้วสักพักหวานมาก แม่เจ้า super sweet เลยแหละ แอบมี spice เล็กน้อยนะ เราว่าถ้ามัน dry มันจะต้องดีกว่านี้แน่ๆเลย เอาไว้ยังไงเนี่ยถ้าเกิดรีวิวน้ำหอม ด้วยความที่ว่าตอนนี้ปัจจุบันมีน้ำหอมประมาณ100กว่าขวดนะครับ ไม่รู้จะบ้าซื้ออะไรกันนักหนา แต่เอาเป็นว่าปูเป้จะมีน้ำหอมกลิ่นทำนองที่ชอบอยู่แล้วเนาะ ก็มีคนถามว่าเนี่ยอยากให้แนะนำกันบ้าง อยากจะออกตัวไว้ก่อนว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่อย่างใด เป็นแค่shopaholic หนึ่งคนนะครับ ที่ชอบเรื่องกลิ่นหอม แล้วก็ ชอบแบบเข้าชอบแบบโอนเอียงด้วยนะ ไม่ได้เหมือนกับแบบว่าโอ๊ยฉันรักน้ำหอมทุกอย่างในโลกเราชอบเฉพาะน้ำหอมที่เราชอบแบบกลิ่นทำนองที่เราชอบนะครับ ก็จะมีน้ำหอมทำนองแบบว่าพวก fruity floral อยู่เยอะมากเลยทีเดียว ก็ไว้ก็จะเอามาทำเป็นบล็อกนะครับ ไม่เชิงว่ารีวิว เพราะรีวิวไปก็ไม่ได้อะไร แค่จะเอามาบอกว่าอันนี้กลิ่นทำนองไหนอะไรเงี้ย เผื่อแบบว่าใครไม่รู้จักก็จะได้ไปลองเดินดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าน้ำหอมเป็นเรื่องที่แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน นะ ดังนั้นก็อย่าถามว่าเฮ้ยมันหอมไหม ถ้าเกิดฉันชอบมันก็หอมนะ ฉันไม่ชอบมันก็ไม่หอม เธอจะชอบหรือเปล่าฉันไม่รู้นะครับ นะ เพราะเอิญว่าวันนี้ฉีดJo Malone มาด้วยกลิ่นมันอาจจะเป็น อะไรกันแบบไม่แย่ แค่ยังรู้สึกว่าแบบไม่ว้าวแต่ขวดสวยดี อันนี้ ขอลองอันนี้ดีกว่า จริงๆแล้วอะเราสิ่งที่เราชอบ StrawberryNet อย่างหนึ่งนะตรงที่ว่าเขาจะห่อเหมือนห่อของขวัญมาให้ตลอดเลยนะเพื่อการหลบเลี่ยงภาษีหรืออย่างไรเราไม่ทราบแต่เรารู้สึกว่าแบบฉันกำลังได้แกะของขวัญ อันนี้นะคะเป็น Van Cleef Fairy นะครับผมคือซื้อเพราะว่าขวดสวยจริงๆนะเห็นจากในรูป แล้วจริงๆปกติราคามันสูงมากอะครับแต่ด้วยความที่ว่าไม่รู้เพราะอะไรมันถึงได้โปรโมชั่นลดกระหน่ำ summer sale ขนาดนี้เนาะ ก็มาดู มันมีรอยบิ่นลง ตรงนี้ ไม่รู้เห็นไหมเห็นปะ ไม่เป็นไรเนาะอย่างน้อยมันก็ลดประมาณเกือบ 70% แล้วล่ะโดยมีตำหนิบ้างเล็กน้อยแล้วก็ โอเควะ สิ่งสำคัญนะครับข้างนอกเป็นยังไงไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ข้างใน โคตรน้ำเน่า แต่ก็จริงนะครับคือไอจะบอกว่าข้างนอกเป็นยังไงไม่สำคัญสำคัญ อันนี้เริ่มเข้าเริ่มแบบว่านะคือจริงๆแล้ว ข้างนอกนะครับ appearance ข้างนอกก็เป็นเรื่องที่ดีนะให้ความสำคัญกับมันหน่อยแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเราต้องให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์จากข้างในด้วยว่าแบบ จิตใจสุขภาพนู่นนี่นั่นโน้นต้องดูทุกสิ่งทุกอย่างครับคือแพ็กเกจก็เป็นแค่ห่อของนะครับ ทำไมมันออกมาแยกชิ้นฉันเริ่ม หวาดกลัวแล้วว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น ก็ไม่มีอะไรมั้ง นี่เป็นน้ำหอม ประมาณนี้ปะ มันเป็นรูปนางไม้นะครับแฟรี่อยู่บนขวดน้ำหอมทรงเหมือนเพชรหรืออะไรสักอย่าง accord ของมันจะเป็นกลิ่นประมาณแบบว่ารู้สึกจะบลูเบอร์รี่หรืออะไรสักอย่างเบอร์รี่เบอร์รี่นี่แหละก็หวังว่ามันจะดี หวังว่านะ ซื้อเพราะขวดล้วนๆเลยเนี่ย คือจริงๆแล้วเราก็แอบรู้สึกละอายใจเล็กน้อยเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะเราคนซื้อยังมีเหตุผลแต่บางครั้งเราก็อาจจะซื้ออะไรแบบไม่มีเหตุผลบ้างด้วยความชอบแต่นี่คือเหตุผลของเราป่ะเราซื้อเพราะขวดสวย เปิดมาแล้วหรือเปล่าเนี่ยไม่มั้งแต่ทำไมกดแล้วมันมาเลย มันไปตีกับกลิ่นโชมาโรส เดี๋ยวไว้ต้องเทสวันหลังจริงๆแต่ว่าขวดสวยใช่ไหมล่ะ ก็ไม่มีอะไรละครับแค่เป็นวิดีโอเหอะของธรรมดาเท่านี้เท่านั้นเองแล้วก็วันนี้ มีเรื่องอะไรไหม ไม่มีแล้วมั้งแต่หลักๆก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ เยอะแยะมากมายหลายอย่างช่วงนี้ก็กำลังจะมีโปรเจกต์อย่างที่รู้กันนะครับว่าเป็นเรื่องของ whitening กำลังอ่านหนังสือกันเข้มข้นมากปวดหัวที่สุดในจักรวาลคำศัพท์หายถึงอะไรก็ไม่รู้แต่พยายามจะทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็น่าจะสับสนเล็กน้อยคือต้องลองนู่นลองนี่แบบว่า ถ้าเราได้ลองผู้ชายอารมณ์ประมาณนี้ก็คงจะดีไม่น้อยก็คงจะไม่เหี่ยวแห้งขนาดนี้ลอง whitening ตัวนี้ลองตัวนั้นลองตัวนั้นก็รู้สึกดีนะครับ ไม่ค่อยรีวิวกันอีกทีกัน ก็เอาประมาณนี้ละกัน มีอะไรไหมไม่มีแล้วมั้งยังไงก็ใกล้ๆจะวาเลนไทน์แล้วนะคะปูเป้ก็ ช่วง2ปีก่อนเคยมีบล็อกที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของขนมที่เป็นช็อกโกแลตคือทำช็อกโกแลตเองนะคือเอามาละลายแล้วทำเป็นแบบว่าคลัสเตอร์เล็กๆอะครับให้เป็นของขวัญ มันก็ประหยัดไปได้ส่วนหนึ่งนะแต่หลักๆคือเราเป็นความภาคภูมิใจของเรานะอารมณ์ประมาณเหมือนแบบว่าเป็นสาวน้อยนักเรียนมัธยมญี่ปุ่นอะไรเงี้ยที่เหมือนกับบอกว่าทำช็อกโกแลตเองให้รุ่นพี่ที่เรารัก บางทีเราก็มีอารมณ์ประมาณนั้นเหมือนกันนะแต่แบบว่าก็ทำไปก็ไม่ได้อะไรทำไปมันก็ไม่ได้รักเราอะไรแบบนั้นก็แบบกูไม่ทำแล้วอะไรเงี้ยซื้อให้ก็ได้ ก็แล้วแต่ละกันใครมีเวลาว่างนะครับก็ลองทำกันดูเดี๋ยวจะเอาตัวลิงก์เนี่ยนะคะมาแปะให้เนาะก็สำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วนะครับปูเป้ก็ ขอแสดงความดีใจด้วยขอให้รู้ไว้นะคะว่ามีคนที่ไม่ได้โชคดีอย่างคุณอยู่อีกเยอะเหมือนกันนะครับอย่างน้อยก็อยู่ตรงนี้หนึ่งคนแต่ว่าสำหรับใครที่โสดเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะ เกิดมามีคู่หรือไม่มีคู่มันก็ ต้องมีบ้างอารมณ์แบบเหงาอารมณ์ซึมอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เราสามารถที่จะผ่านมันไปได้นะครับ แล้วก็ไอ้พวกเพลงอกหักรักคุดตุ๊ดเมินหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยคือฟังได้นะแต่อย่าอินกับมันมากคืออินถ้าเกิดจะอินกับมัน เอากับมันให้เต็มที่ร้องไห้ร้องห่มตีโพยตีพายอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ให้รู้จักพอเฮ้ยฉันเศร้าโศกเสียใจพอละคือฉันอินกับมันเต็มที่แล้ว โล่ง แล้วจิกหัวตัวเองโงหัวขึ้นมาแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับผม ปูเป้ก็ใช้วิธีนั้นนะถามว่ามันก็มีอารมณ์ที่ fail ก็ fail ได้แล้วก็ fail ไปเหมือนกันนั่งร้องไห้เลยอะไรประมาณนั้นแต่สักพักก็ฉันร้องจบแล้วฉันพอแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไปทำอย่างอื่นต่อคือรู้สึกว่าเป็นวิธีที่ดีกว่ามานั่งเก็บเอาไว้แล้วก็เราก็จะรู้สึกว่ามันมีอะไรค้างอยู่ในใจอัดแน่นเวลาไปเจอคนแบบว่าจูงมือกันก็อยากจะไปเดินแย่ อะไรประมาณนั้นนะก็จะทำตัวไม่ดีไม่ได้นะครับก็ระบายมันออกมาบ้างดีกว่าแล้วเราก็จะได้รู้สึกว่าตัวเราเบาขึ้นหัวเราโล่งขึ้นมีอะไรความคิดที่ดีเกิดขึ้นนะครับปูเป้คิดว่าปูเป้ควรจะพูดเท่านี้พอดีกว่าเพราะถ้าเกิดมันก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าไหลไปเรื่อยเหมือนกันปูเป้ไม่อยากให้วิดีโอมันนานจนเกินไปเพราะว่าทุกคนจะเบื่อกันเพราะบางครั้งปูเป้ก็ยังเบื่อเลยว่าฉันบ่นอะไรนักหนานะครับ เอาไว้ว่าแค่นี้ละกันนะคะไว้ก็เจอกันวิดีโอคลิปหน้าต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรปูเป้ก็ไม่รู้เพราะไม่เคยวางแผนอะไรนะครับผมก็บ๊ายบายครับ